อยู่ในเกม Unturned นะฮะ แล้วก็อยู่กับบิ๊กนะฮะ แล้วก็ล็อกแมน
นะครับ
เช่นเดิม
ครับผม
นะฮะ
ก็กราบสวัสดีกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมนะครับใน
ตอนนี้
Rockman เหมือนเดิมนะตามเดิมครับผม ได้
<laughs> แต่ตอนนี้บ้านผมนี่แบบโคตรจะใหญ่ ดู
แต่ก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย เฮ้ยกาย
แต่ก็ไม่ตัดไม้อะไรอีก
ครับตะปูสักอันสองอันได้ป่าวเปียก
ทำอะไรเนี่ย
มึงดูนะ
เฮ้ย
เข้าใจยัง
นั่นมันยิงสำหรับยิงการยิงซอมบี้เอ้ยยิงซอมบี้มันจะมีให้เหรอ
เฮ้ยกูเข้าบ้านให้พวกมึงเดี๋ยว
ตัดไม้อีกแล้วครับพี่น้อง
ไม่รู้
ไม่ใช่กล้อง
มันไป ค่าแรง
เฮ้ยเดี๋ยวชีเปลือยมาทำอะไรแบบนี้
อะไร
ดูชีเปลือยดิ
เว้ย เจ็บหนักหัวไป
โอ้โห
พี่โต
เดี๋ยวมึงส่องกูด้วยนะ
พี่โตทำไมพี่เป็นคนอย่างนี้อ่ะพี่
อะไร ไม่ล้ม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 
โอ้ this my room
อะไรล้มนะ
ไม่ล้ม
อ๋อคิดว่าควายล้ม
ไม่เดี๋ยวโอ้ยไอ้ได้
ปีมันไล่มึงอะ
ใช่เลย
ไม่ไง
อ๋อ
ไรเพื่อนกูสู้ตาย
ได้แค่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสนุกสนุก
ปิโต
พี่โตจะปกป้องพวกคุณเอง
มันไล่กูแล้วเนี่ย
โคตรอลังโคตรอลังการเนี่ย
แม่แม่
ตายก่อน
เดี๋ยวมึงคือไปทำอะไรวันนั้นนะมาร์ค
ก้มดูของตัวเอง
โอ้ โหดร้าย
กูพอจะรู้
ไม่เอาไม่เอา
กูเป็น assassin สายซุ่ม
โอ้ยเดี๋ยว
ยิดเคโคตรเท่เลยเพื่อน
พวกมึงอะเท่กูจะตาย
เรื่องของมึงไง
นี่คนท้าสุด assassin นี่นะ
ก็บ้านเราก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ
เออ
กูจะลักษณะ
ครึ่งของครึ่งนะ
ครึ่งเดียวเลยยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จครึ่งเดียว
เออ
ทำงานกันไปนะ
เนี่ยจะทำว่าจะทำชั้นสองใช่ไหมเนี่ย เพื่อนเฮ้ยเพื่อน
มันแล้วมึงลงไปทำไมเนี่ย พี่กายมีไม้เล็ก
เอา
กายมีไม้เล็กๆสักอันนะเพื่อนหายดิ
ตอนเช้าหาตาแดงนะ
ตาแดง
ไม่เล็กเหรอสักอันอันนี้ไง
ไม้เล็กสัก8
ตรงนี้มีสองอัน
อันดีก็ยังดี
รหัสตะปูให้
เอาไปเลยสอง สามสี่ 5 6มี6อันอะ
โอเคมาแค่นั้นแหละกูจะคราฟไอ้นี่
สุดจังสุดจังสุดนอสุดนอ
หน้าที่ตัดไม้ก็เป็นของกูอีกแล้วสินะ
ใช่ไปตัดไม้มาซะ
ล่าสุดแฟนนาย
เฮ้ยมันยังไม่พออีกอันหนึ่งไม่พอเลย
ซอมบี้แม่งเป็นตาแดงเว้ยโอ้โหน่าสงสาร
ไปโรงเรียนไม่ได้สินะ
ป่วยการเมือง
เหมือนกันเลย
เหมือนพวกเราไง อยู่ดีอุ้ยครูผมป่วย
เออ
อะไรเงี้ยเสร็จปุ๊บป่วย
ผมไม่สบายครับอีกวันหนึ่งหายดีนะครับ
แม่ง
หายดีได้ครับผมหยุดไปเดือนนึงแล้วมึงจะมาโรงเรียนดีเหรอ
แล้ว ยังมาสอบอีกเนี่ย
กูไป นั่งเล่นเกมในบ้านไปเลยไป ไม่ต้องมาเรียนแล้ว โอ้โหไม้กระเด็น
แล้วคุณรู้ได้ไงว่าผมเล่นเกม
เฮ้ยเราจะแม่นเด็ก
แน่นอน เพราะครูดูของชาแนลเจ้าอยู่
จะ
ผมนี่สตันไปเลย
ตาตันเลย
กูดูก็ไม่บอก อ้าวเอาลูกธนูหายไป
อ้าวไอ้บิ๊ก
ลูกธนูเหลือได้
ไอ้บิ๊ก
ไม่ต้องแปลกใจนะฮะว่าพวกเราทำไมเสียงถึงอ่อยๆอย่างนี้
มันมืดแล้ว
มันมืดแล้วกลางคืนนะ ดังไม่ได้
เดี๋ยวโดนจะ
โดน
ข้างบ้านด่า
ข้างบ้านด่าพ่อ
เสียงดังหาพี่ไง
โอ้โห
มึงจะเสียงดังหาพ่อมึงเหรออะไรเงี้ย
เคาะประตูแล้วไอ้เหี้ยโว้ยอะไรเงี้ย
ไอ้สัตว์
ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไร เคาะประตูแล้วบอกเงี้ยโว้ยเงี้ย
ไม่อยากไปทำชั้นสองใช่ไหมเพื่อนได้เดี๋ยวกูจัดให้เพื่อน
มาชั้นสอบเป็นชั้น sniper อะไรเงี้ย
ในสุดพวกมึงก็หายตาแดงแล้วสิเนาะ ไปละ
ยังไม่หายตาแดงเลย
โอ้ย
โอ้ยบิ๊ก
สตาร์วอลเหมือนไกล
เฮ้ยรถ drop โอ้ยรถ drop เพื่อน
รถที่ดับ
เฮียวางไม่ได้ว่ะ ต้องวางตรงที่มันมีเสาอีก
ในที่สุด มันก็หายตาแดงแล้ว
อ๋อ
There's one they fear. In their tongue, he is Dovahkiin, Dragonborn.
เฮ้ยกูชนต้นไม้ปลิวเลยพี่ เฮ้ยเพื่อนกูชนต้นไม้ปลิวเลย
โอเคต้องใช้เสาอันนี้
กาย มึงอยากได้ไม้เยอะเปล่า
เออ
อยากได้ใช่ปะ มึงแล้วเก็บต้นถึงต้นเก็บ
ทำอะไร
Their tongue is Dovahkiin, Dragonborn.
คอยดูกูนะ อ้าวไม่หลุด
โอ้
ไม่ออก
เฮ้ย
ข้าอะไรค่ะ
Their tongue is Dovahkiin, Dragonborn.
เดี๋ยวสิวางได้ยัง
ไม่มันไม่ออกว่าไม้ที่กูได้มาเยอะแยะเลยที่กูชนมันอะ
ยัง
ไอ้มาร์ค
ขาวมันต้น
ครับครับลูกฉันกูน้อง
ไม่มีธนูตะปูไม่มีเด้ กายครับ กายครับ
มุ่งหน้าสู่แกนไลน์
อ้าว
คุณกายครับ
ไอ้เหี้ยหลุด
กายครับ
ไอ้มาร์คพากูไปส่งค่ายทหารด้วยนะ
หลุดเฉยเลย
แป๊บนึงนะไปเอาน้ำมันก่อน
ไอ้มาร์คเนี่ยที่ทำรถ
เออเอามาซ่อมรถก่อนเดี๋ยวนี่ก่อน เดี๋ยวของ เอาของเตรียมไปกับมึง
โอ้ยหลุดทีนี่ร้องไห้เลยมาหลุดอะไรตอนนี้กำลังวางที่ขึ้นชั้นสองเลยสัตว์
สงสัยมันคือที่ที่ตำนาน
พี่เต้ พี่เต้สนใจมาได้เต็มไหม
อัดอยู่นะตอนนี้อัดอยู่นะ
เมื่อกี้ผมหลุดฮะก็ขออภัยด้วยนะที่นี้นะอยู่ดีๆก็หลุดขึ้นมาเลย
ขอตะไคร้ ขอตะไคร้
เฉยๆขอตามไทยฮะ
มันก็หายตาแดง ผมไปทำให้สามคืน
ซอมบี้ตาแดง
อามาร์คที่ขึ้นชั้นสองเพื่อน
แล้วมันจะขึ้นไปเรา
ตื่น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  ตื่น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 
โคตร
จะมาทำอะไรกันวะเนี่ย
ปอมไอ้มาร์คอยู่
ซ่อม
กูเป็นหุ่นยนต์นี่เหี้ยแม่งก็ซ่อมเป็นเพื่อนมึงก็
โอ้ ทำไมมันต้องซ่อมเอาไปเก็บแล้วมึงเนี่ย
ซ่อมเป็นเพื่อนนี่ให้มึง
ก่อนที่มันใช้ไม่ได้
เหลือ33%
โหดร้ายมาก
หลังจากเหลือ 40เอ้าไม่เก็บวะ
ไป ตัดไม้ต่อกู
หน้าที่ของ
ขวานนี่เหลือแค่ 0% แล้วเนี่ย กูยังไม่ได้ซ่อมเลย ยังไม่ได้หาอันใหม่เลยด้วย
กายก็คือต้อง
ครับ
ตัดไม้ทำลายป่า
ใช่แม่งเด็กเหี้ยตัดไม้
<laughs>
เฮ้ยไม้เล็กๆไม่เซียนว่างั้น
เฮ้ยไม่ได้เคี้ยวเว้ย กูนี่แบบว่าต้องใช้ทำบ้านอะไรอย่างงี้ไง
กูเห็น
เออเว้ยทำไมต้องด่ากูเฮี้ยด้วยเสียใจรู้ไหม
กูล็อก
เอ้ยเดี๋ยวมันคาทุกธนูไงวะ มันเอา skill เหรอ
เอา เอาของมาให้กูดิ เอาพวกแบบเอาไม้เล็กๆมาให้กูดิขาให้กู
อยากจะรู้
เนี่ย มาเอาไม้เล็กๆดิเพื่อนกูมี
แล้วเอาตะปูอะ
ตะปูไม่มี
ตื่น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 แม่งมาเป็น Star Wars เลยแค่
ดูการ์ตูนฟ้าฟ้าเปล่า
กระดาเดอร์
เฮ้ยเจอว่ะน้ำมัน
ส่วนใหญ่พวกผมจะ cast ตอนคืนนะฮะเพราะว่า
เช้าเสียงดัง
ตอนเช้าเนี่ยมันบ้านผมไม่ค่อนข้างจะเสียงดังอยู่ฮะ
ไอ้บิ๊กรถอ่ะ
ไม่รู้ทำไมมันทำอะไรกันอยู่ก็ไม่รู้นะ
ไอ้บิ๊กรถอ่ะ
รถหายไปกันละมึงไม่ทราบ
รถสีขาวกูว่า ขาดเลย
ยินปีด้วย
ไอ้บิ๊กรถสีขาวกูอยู่ไหน
<laughs>
เอาเหี้ยบิ๊กหลุด
หายเชื่อเลยเรียบร้อยฮะ พี่ปีหลุดแล้ว
โอ้โหไว้เจอละไอ้เหี้ยกูเอารถกูจะมาแทงเกมอยู่เลย
พี่ปีหลุดทีนี่ ไม่มีอะไรเลยอะ
เงียบเลย
เดี๋ยว
สีสันนี่ขาดไปเลย
<laughs> สีสัน สีสันตรงพี่โตเนี่ยแหละ
ใช่
<laughs> พอเลยเดี๋ยวแนวเกย์ เดี๋ยวแม่งจับจิ้นกันอีกโอ้ยร้องไห้เลย ต้องคาบ กำแพง
กายเดี๋ยวกูชนต้นไม้แป๊บนึง
กำแพง แล้วก็เสาอีกเสาหนึ่ง
เฮ้ยค้น
ขับรถมา ไหน
เอาหน้าแล้ว นี่
ข้ามมาเลยเพื่อนจัดเลย คนนี้ก็ไหวคนนี้ก็ สร้างบ้านต่อ ตายเหรอตายยัง
กูเรียบร้อย กูเรียบร้อย
ใครเขามาเล่นอาฝากใครสามวะเนี่ย
เราขอเสียใจกับคุณด้วยนะครับคุณไม่ผ่าน
คุยผ่าน เสากูอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อเนียนเลยนะ
In their tongue is Dovahkiin.
กายตรงที่นอนกูมีไม้
ไม่ลืมดูว่ากูอยู่
Dragonborn.
เฮ้ยกายเนี่ยกูชนไม้กูชนไม้
ไอ้เหี้ย
ไม่เก็บไปเก็บไม้ดิมึงบอกกูชนไม้มึงแล้ว
อาจจะ เพื่อนกูต้องการอาหารด่วนเลยอะจะตายแล้วอะเพื่อ
อ๋อ อาหารนะ แดกไปหมดแล้ว
เอาไอ้ซ่า
คุณ ทำไมกูชนต้นไม้ไม่หลุดวะฮะกูชนต้นไม้สีขาวหลุดเลยต้นอ่อนนะวะ
เดี๋ยวนะ
เนี่ยมันไม่หลุดเลยมันไม่เนี่ย เอ้ยรถ
โอ้ย เดี๋ยวมึงขับเดี๋ยวแล้วมันจมน้ำแล้วมึง ชิบหายเลย
ความผิดกู
ใช่ มึงผิด
ตอนนี้พ้องกูไปกับพี่โต
แปะ
พี่โตมันหาย
โตมัน
ไปนานเลยเว้ย
เงียบฉี่
เงียบเฉย
เงียบเฉย
เอ้ยต้องธนูของกูโอ้โห ใครเข้าที่ซ่อมมาเล่นอยู่วะเนี่ย
ที่ผมคาบเสาไว้เยอะๆเพราะอะไรฮะเอาไว้รูดเอ้ยไม่ใช่
เอาไว้รูด
เอาไว้นี่เออมาวางบ้านอะไรอย่างนี้
ใครเอาจะเอาไว้รูดไว้
เออไว้เอา เอาตั้งนานมาเอามารูดเนี่ยนะ
เอามารูดเป็นโคโยตี้แล้วกูดูมึงเต้นไม่ได้สัก
เกาเกา กาวงมือมาจากไหนฮะไม่หาน้ำเลยนะ
กูไม่มีนะ เข้าใจกันมา
เดี๋ยวพี่ปีหลุดทีนี่มันไปไหนของมันวะเนี่ย
อาจจะเลิกแล้วก็ได้นะ
นานมาก มันเลิกมันไม่บอกเราสักคำเลย
เรื่องของมึง
อ้าวไอ้สัส ทำไมทำกับกูอย่างเงี้ยฮะ จะรู้สึกเหงาไงไม่รู้อะ
เอ้ยกูได้ขวานมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
เอาขวานเอามานี่เลยต้องการใหม่มาก อันนี้เก็บไม่ได้บาร์อีก มาเข้าเลย
เฮ้ยกูต้องการอีก2ช่องใช่ไหมเนี่ยจะเอาอยู่
ต้องการอะไรวะนะตอนนี้บ้านเรา
หลังคา
แต่กำแพงให้รอดก่อน
บ้านอะไรเนี่ย หลังคาเอ้ยหลังคามึงยังไม่รอดเลยกาย
กำแพง
เอ๊ะ แผงเย็ด
ไอ้เหี้ยครับผิดอัน ไอ้สัส
กูต้องซ่อมให้ได้
ไม่นะ
กูจะซ่อมไหมนี่
เอ้ย
ที่ซ่อมรถโอเคอันต่อไปก็
ไฟฟ้ามึงยังไม่มีมึงจะ
มา
ไอ้นี่ครับมาทำไมวะเนี่ย
ล็อกกูไม่สนใจกูจะรอ
กูจะรอด
อันนี้กาย
อ้าว
100เต็มด้วย
ไหนวะ
นี่นะ100เต็มนะอันนี้100เต็ม กูคราฟให้เมื่อกี้
และอาหารล่ะครับ
อาหารมาดึง เดี๋ยวนะต่อไป เนี่ยอาหารกูไม่แค่เนี้ย
อร่อยดี
เคี้ยวสตังค์
เอ้ย ซ่า เออ
ถ้าปืนกูหายไปไหนว่าปืนหนึ่งนะไอ้เหี้ยบิ๊กเอาไปแน่ๆเลยนั่นเนี่ยกูว่าแล้ว
แน่นอน
ไอ้เหี้ยนี่ตลอดอ่ะ โอ้ยกันหู
ต้องคราฟอะไรนะ ต่อไปก็คราฟเสา
ลงเลย เอาไว้รูด
โอเคเสากี่ด้าน หนึ่งสองสามสี่คราฟสี่อัน สี่อันเสา3 6 9 3 6 9 12โอเค
เอาเฮ้ยนี่มัน
ไม้22อัน
เนี่ยไม้เล็กๆนี่กูมีอยู่อันหนึ่งเนี่ย โอ้ยตายแน่ๆกูไม่ได้ค้ำมันเด็ก
ทำไมวะ ไป ตัดไม้นี่ลำบากลำบาก กูนี่ก็ต้องมานั่งสร้างบ้านในว่ามึงเนี่ย
กูไม่เกี่ยว
เออตัดเร็วกว่าเดิมไหม
รู้นะ รู้นะ
There's one they fear.
รู้นะ
In their tongue is Dovahkiin, Dragonborn.
ไหนดูสิเกิดอะไรขึ้น
ไม่มีอะไรเลย
โอ้โหโถ่เอ้ย
กายมึงต้น
There's one they fear.
กาย มึงต้นลบ 3คนต้นไม้ต้นนี้แบบดู
In their tongue is Dovahkiin, Dragonborn.
ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยตอนที่กูชนนะกูชนได้นะเว้ยจริง
เอา
ตอนนี้เดี๋ยวน้ำมันหมด อาจจะบอกเฮ้ย เดี๋ยวนะ
ตัดไม้ให้ไวเลยกู
เฮ้ยเดี๋ยวมึงพกกูว่าเลยเนี่ยนะ
จะขั้นเอาละครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะ
เอาละครับก็
ตอนนี้ ก็อัดมาพอสมควรนะฮะก็บ๊ายบายครับผม
ครับ
อย่าลืม
ครับผม
เอ้ย ผมลืมไว้นี่ว่ะ ลืมไปว่า ขอบคุณคุณล็อกแมนกับคุณบิ๊กนะฮะที่
ครับ
เข้ามาร่วมเล่นกันด้วยนะครับ
ครับครับ
โอเคก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe นะฮะ
ก็ ครับผมเหมือนก็
บ๊ายบายครับผม
ต้องติดตามช่องผมด้วยนะครับผมอย่าลืมนะครับผมจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆของเรานะครับ นะครับบ๊ายบายเจอกันเปิดวัคซีน โอเคไปละ